สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่ง คือการกระจายอำนาจกับการปกครองตนเองของท้องถิ่นในบ้านเรานะคะ โดยจะอิงจากข้อมูลในสารานุกรมเล่มหนึ่งของสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
ครับผม
ในเอกสารเขามีเปรียบเทียบไว้น่าสนใจดีค่ะ เขาบอกว่าถ้าประเทศเราเหมือนหมู่บ้านใหญ่ ๆ อปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เหมือนแต่ละครอบครัวในหมู่บ้าน
ครับ การเปรียบเทียบนี่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้คำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ แล้วครอบครัวหรือท้องถิ่นเนี่ยเขามีอิสระจัดการเรื่องตัวเองมากน้อยแค่ไหน แล้วเกี่ยวพันกับส่วนกลาง หรือถ้าเปรียบเทียบก็คือผู้ใหญ่บ้านยังไงบ้าง
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาลองสกัดแก่นความคิดหลักๆ จากเอกสารนี้กัน เพื่อให้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกลางกับท้องถิ่น แล้วก็ความหมายจริง ๆ ของคำว่ากระจายอำนาจที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ในทางปฏิบัติ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ ก่อนจะไปเรื่องกระจายอำนาจอาจจะต้องทำความเข้าใจฝั่งตรงข้ามก่อน ทำไมต้องรวมศูนย์อำนาจหรือ centralization ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ ในเอกสารชี้ว่าการรวมศูนย์อำนาจเนี่ย มันจำเป็นสำหรับเอกภาพของชาติหรือ national unity นะครับ แล้วก็เพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ uniformity แล้วก็เรื่องความเท่าเทียม equality ด้วย
แต่ข้อเสียก็มีใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ข้อเสียที่ชัดๆ เลยก็คือความล่าช้า การตัดสินใจจากส่วนกลางอาจจะช้าไปไม่ค่อยยืดหยุ่น แล้วก็บางทีมันไม่ตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละพื้นที่ที่มันแตกต่างหลากหลายกันไป
ซึ่งนี่ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจ
ถูกต้องครับ
พอพูดถึงการกระจายอำนาจหรือ decentralization มีประเด็นไหนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะจากข้อมูลนี้
ครับ จุดสำคัญมาก ๆ ที่เอกสารนี้เน้นย้ำเลยก็คือ การกระจายอำนาจเนี่ยไม่ใช่การไปแบ่งแยกอำนาจอธิปไตยหรือ sovereignty นะครับ อันนั้นยังเป็นของรัฐชาติของประเทศอยู่
อ๋อค่ะ
แต่เป็นการจัดสรรหรือแบ่งปันอำนาจในการตัดสินใจ คือ decision making power ในเรื่องที่เป็นกิจการสาธารณะ จากส่วนกลางไปยังหน่วยงานอื่น หรือองค์กรอื่น ในเอกสารก็มีการอ้างอิงถึงข้อเสนอของอาจารย์จรัสสุวรรณมาลาด้วยนะครับ ที่ท่านชี้ว่าจริง ๆ ควรจะเน้นคำว่า การกระจายอำนาจในการตัดสินใจไปเลย เพื่อลดความสับสนเกี่ยวกับคำว่าอำนาจเฉยๆ ที่มันอาจจะดูกว้างไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นที่อำนาจตัดสินใจ ทีนี้รูปแบบการกระจายอำนาจที่ว่านี้ มีแบบไหนบ้างคะ ที่เกี่ยวกับอปท หรือท้องถิ่นโดยตรง
ครับ เอกสารจำแนกไว้หลายแบบเลย แต่ถ้าเอาที่เกี่ยวกับอปทแบบตรงๆ เลยเนี่ย หลักๆ จะมีอยู่ 3 รูปแบบครับ คือการแบ่งอำนาจหรือ deconcentration
ค่ะ
การมอบอำนาจหรือ delegation
ค่ะ
และการโอนอำนาจหรือ devolution
การแบ่งอำนาจ deconcentration อันนี้คือเหมือนส่วนกลางส่งคนของตัวเองไปทำงานในพื้นที่ แต่ก็ยังคุมอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องเลย เหมือนเรามีสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพ แล้วก็ไปเปิดสาขาตามต่างจังหวัด แต่สาขาก็ยังต้องฟังคำสั่งจากสำนักงานใหญ่อยู่ดี
อ๋อค่ะ แล้วแบบที่สองล่ะคะ การมอบอำนาจ delegation
Delegation นี่ ส่วนกลางจะมอบหมายภารกิจ หรืออำนาจบางอย่างให้องค์กรอื่นทำแทน ซึ่งองค์กรนั้นอาจจะเป็นอปทก็ได้นะครับ
แต่ก็เหมือนเป็นการฝากงานให้ทำเฉยๆ หรือเปล่าคะ ยังดึงอำนาจคืนได้
ใช่ครับ ลักษณะนั้นเลย คือส่วนกลางยังกำกับดูแลอยู่ แล้วก็สามารถดึงอำนาจนั้นคืนมาได้เสมอ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนเราฝากเงินเพื่อนไปซื้อของให้ อาจจะบอกว่าให้ซื้ออะไรบ้าง แต่เราก็ยังตามดูได้ และถ้าไม่พอใจเราก็เอาเงินคืนได้
เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ แล้วแบบสุดท้าย การโอนอำนาจหรือ devolution อันนี้ต่างจากสองแบบแรกยังไงคะ
Devolution นี้แหละครับ ที่ในเอกสารถือว่าเป็นการกระจายอำนาจในความหมายที่ใกล้เคียงกับคำว่าการปกครองตนเองหรือ local self government มากที่สุด
อืม
คือเป็นการที่ส่วนกลางโอนอำนาจตัดสินใจที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ไปให้กับอปท ซึ่งอปทเนี่ยจะมีสถานะเป็นนิติบุคคลแยกต่างหาก มีผู้บริหาร มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งของคนในท้องถิ่นอันนั้นเอง
เหมือนให้ความเป็นอิสระในการจัดการมากขึ้น
ใช่ครับ ให้มีอิสระในการจัดการพอสมควร ทั้งเรื่องนโยบาย งบประมาณ บุคลากรของตัวเองในระดับหนึ่ง
มีการเปรียบเทียบว่าเหมือนให้ค่าขนมลูกไปบริหารจัดการเอง ในขอบเขตงานที่ตกลงกันไว้พอได้ไหมคะ
ก็เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะครับ ใกล้เคียงอยู่ คือให้ทั้งทศพากรและความรับผิดชอบไปพร้อมๆ กับอำนาจตัดสินใจในระดับหนึ่ง ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้อปทในรูปแบบ devolution เนี่ยถูกมองว่าเป็นเหมือนโรงเรียนประชาธิปไตยระดับรากหญ้า
เพราะเปิดโอกาสให้คนในพื้นที่ได้เลือกได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องใกล้ตัว
ถูกต้องครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว การโอนอำนาจแบบ devolution เนี่ย มันทำให้ท้องถิ่นมีอิสระเต็มที่เลยไหมคะ หรือว่ามันยังมีข้อจำกัดอะไรซ่อนอยู่บ้างตามที่ข้อมูลนี้บอก
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง คือแม้ว่า devolution ในทางโครงสร้างเนี่ย มันคือการโอนอำนาจไปแล้ว แต่ว่าความเป็นอิสระจริง ๆ ของอปทเนี่ย มักจะถูกจำกัดด้วยปัจจัยอื่น ๆ ที่ในเอกสารก็พูดถึงอยู่เหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นการที่อปทยังต้องพึ่งพิงงบประมาณจากส่วนกลางอยู่มาก หรือว่ามีกฎระเบียบต่างๆ จากส่วนกลางที่ยังควบคุมรายละเอียดการทำงานอยู่เยอะ ทำให้ถึงแม้จะมีรูปแบบของการปกครองตนเองแล้ว แต่ว่าเนื้อหาหรืออำนาจจริง ๆ ที่ใช้ได้ อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรจะเป็น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีกรอบให้ แต่ข้างในอาจจะยังไม่ได้อิสระเต็มร้อย นอกจากนี้มีมิติอื่นของการปกครองตนเองที่เอกสารพูดถึงอีกไหมคะ
มีการกล่าวถึงสั้นๆ ครับว่า นอกจากการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบทางการหรือ formal ที่เรารู้จักกันดีอย่างอบจ เทศบาล อบต ที่รัฐจะตั้งขึ้นตามกฎหมายแล้วเนี่ย จริง ๆ มันยังมีการดำรงอยู่ของรูปแบบไม่เป็นทางการหรือ informal ควบคู่ไปด้วย
แบบไม่เป็นทางการคือยังไงคะ
ก็คือการจัดการดูแลกันเองของชุมชนตามจารีตประเพณี หรือตามกลไกทางสังคมเดิมๆที่เขามีอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่มันซ้อนทับอยู่กับการบริหารจัดการของอปทที่เป็นทางการครับ
อ๋อ ค่ะ มีทั้งระบบที่เป็นทางการจากรัฐ แล้วก็ระบบของชุมชนเองที่ดำเนินคู่ขนานกันไป
ครับผม โดยสรุปแล้วเนี่ยการจัดความสัมพันธ์ระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่น มันก็คือการพยายามหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการรักษาเอกภาพของชาติ กับการตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของท้องถิ่น แล้วก็รวมถึงการส่งเสริมประชาธิปไตยด้วย การที่เราเข้าใจรูปแบบต่างๆ ทั้ง decentralization delegation และโดยเฉพาะ devolution เนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมอปทในปัจจุบันถึงมีทั้งอำนาจ แล้วก็มีทั้งข้อจำกัดอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อชีวิตประจำวันของประชาชนเลยนะครับ ทั้งเรื่องบริการสาธารณะ การมีส่วนร่วมต่างๆ
ค่ะ จริงด้วยค่ะ ทีนี้มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลนี้นะคะ เขาชี้ว่าอปทของไทยเราเนี่ยมักจะเป็นการผสมผสานรูปแบบต่างๆ เข้าด้วยกัน
อืม ใช่ครับ
คืออาจจะได้รับอำนาจหน้าที่บางอย่างมาตามหลัก devolution ก็จริง แต่ว่าในด้านการคลังหรือภารกิจบางอย่าง ก็อาจจะยังมีลักษณะของ delegation ปนอยู่ หรือยังถูกควบคุมจากส่วนกลางค่อนข้างมาก คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ การผสมผสานรูปแบบแบบนี้ มันทำให้ท้องถิ่นของเรามีอำนาจปกครองตนเองอย่างแท้จริง มากน้อยแค่ไหนกันแน่ แล้วมันส่งผลยังไงต่อประสิทธิภาพ หรือความสามารถในการตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่จริง ๆ คะ
ครับ เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าขบคิดต่อยอดมาก ๆ ครับ จากข้อมูลที่เราได้คุยกันในวันนี้